เหมือนกับว่าจะรู้ว่าจะต้องมีรายการนี้ผมเลยต้องใส่เสื้อนี้มา หลิวจงอี้พบหมดเลยนะฮะทั้งทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมจเรตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธวัชชัยตำรวจไซเบอร์ พลตำรวจโท ไตรรงค์ ผิวพันธ์อธิบดี DSI พันตำรวจตรี ยุทธนาแพรดำตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผู้บัญชาการพลตำรวจโทภานุมาตร ปราบปรามยาเสพติดตลอดจนเลขาธิการสภาความมั่นคง ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี้ย นายหลิวจงอี้ได้เข้าพบปะพูดคุยเปิดอกแบบตัวต่อตัว กับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.ด้วยโดยมีการหารือข้อราชการเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และคดีอื่นรวมทั้งจัดตั้งศูนย์ประสานงานและปฏิบัติการร่วมไทยจีน ว่ากันว่ารัฐบาล ปักกิ่งจัดชุดใหญ่นำโดยหลิวจงอี้มาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆเขามีข้อมูลลึกว่าใครเป็นใครที่เชื่อมโยงได้รับประโยชน์จากเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงมีนัยยะที่ถูกจับตาว่า จะนำไปสู่ปฏิบัติการร่วมแบบถอนรากถอนโคนตามมาหรือไม่ อีกอย่างงานนี้เป็นงานจับเข่าคุยเปิดอก ย่อมถือว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันผบ.ตร.คนปัจจุบันจึงเป็นความหวัง ที่จะกู้หน้าภาพลักษณ์ประเทศไทยหลังจากเสียรังวัด จากนักการเมืองประเภทที่ชอบเต้นชาชาอย่างภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมหรือนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งแค่เรื่องตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตที่จะทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่อนแอลง ยังมะงุมมะงาหราโยนกลองกันไปโยนกลองกันมา จนประชาชนคนไทยเอื้อมระอา คนที่รู้จักพลตำรวจเอกกิตติรัตน์นาดีน่าจะรู้ว่าเป็นคนประเภทคนจริงไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมยึดความถูกต้อง แต่เขาจะเป็นคนที่ทำมากกว่าพูด ว่ากันว่าที่ผ่านมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้จัด7มาตรการเชิงรุก ทางเอ็กซเรย์พื้นที่สกัดกั้นอาชญากรรมตามแนวชายแดนตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขู่ฟันสีกากีปล่อยเกียร์ว่างหรือมีเอี่ยว อันนี้ผม ขอเติมอีกนิดนะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่าขู่ครับฟันเลย ใจอ่อนไม่ได้เด็ดขาดเรียกว่ายกระดับความเข้มข้นการปราบปรามอาชญากรรมโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาคนต่างด้าวถูกหลอกลวง เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ออกข่าวมากนักเท่าที่ทราบฉายโดยออกมาผลการปฏิบัติในวันที่ 20-31 มกราคมที่ผ่านมาสรุปได้ว่า 1ตรวจสอบคนต่างด้าว 7,076 ราย 2 จับกุมคนต่างด้าวผิดกฎหมายได้ 527 ราย 3 ปฏิเสธการเข้าเมือง 92 ราย 4 เพิกถอนการอนุญาต 11 ราย 5 จับกุมยานพาหนะเสี่ยง 72 คัน 6 ตั้งจุดตรวจ 2,218 จุดตรวจสอบยานพาหนะ 286,886 คัน ในเส้นทาง 268,429 คันและพาหนะข้ามแดนอีก 18,457 คัน ตรวจสอบป้ายทะเบียนรถและใบหน้าบุคคล 26,665 ข้อมูล ตรวจสอบที่พักสถานีขนส่งจุดพักช่องทางธรรมชาติท่าข้ามต่างๆ 2,204 แห่งจำนวน 3,379 ครั้ง ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่าผู้กระทำความผิดมีการเปลี่ยนเส้นทางและพยายามขนย้ายอุปกรณ์ เปลี่ยนสถานที่ในการกระทำความผิด จะได้วิเคราะห์ข้อมูลและปรับแผนการปฏิบัติตรวจสอบและจับกุมดำเนินการทางกฎหมายโดยเด็ดขาดทุกราย หากพบว่าเจ้าที่ปล่อยปละละเลยหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยว พัวพันประพฤติมิชอบจะดำเนินการโดยทันที นี่เพียงสั้นๆใน1สัปดาห์ที่สั่ง7มาตรการออกไป ซึ่งผลเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอดู ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าท่านผบ.ตร.จะทำได้ แต่อย่าลืมผมเคยเตือนท่านผบ.ตร.ไว้ในรายการสดที่เล่าเรื่องเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อย่าไว้ใจสันดานนักการเมืองที่ทำชั่วต้องการหาแพะรับบาป ซึ่งท่านผบ.ตร.มีโอกาสเป็นแพะอย่างสูง ผมตั้งข้อสมมติฐานสมมุติว่าแพทองธารชินวัตร ไปพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและท่านสีจิ้นผิงอาจจะพูด ว่าขอให้ประเทศไทยให้ความร่วมมือกับในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันกับผมเลย อุ๊งอิ๊งต้องการเอาใจสีจิ้นผิงเขาบอกว่าจะให้ความร่วมมือเต็มที่ทุกอย่าง ส่วนร่วมมือยังไงยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ท่านผบ.ตร.ท่านเองต้องสร้างเกราะกำบังป้องกันตัวท่านเอง เพราะท่านจะเชื่อใจนักการเมืองไม่ได้ แต่ท่านสร้างเกราะกำบังด้วยการสร้างผลงานของท่าน โดยไม่เกรงใจนายอินทร์พรหม คำว่านายอินทร์พรหมนั้น กว่าครึ่งหนึ่งก็คือตำรวจชั่ว ที่ท่านต้องจัดการอย่างเด็ดขาด จริงๆแล้วเนี่ย การโยกย้ายผู้กำกับ3คนใน3อำเภอนั้นผมเห็นด้วยแต่ ท่านยังเด็ดขาดน้อยไป ท่านต้องการต้องทำให้กองบัญชาการภูธรภาค 6ให้รู้ว่าทุกคนต้องรับผิดชอบหมด โรงพักหนึ่งท่านต้องมีรองผู้กำกับสืบสวนรองผู้กำกับปราบปราม2ตำแหน่งนี้ต้องโดนด้วย เพราะว่าเมื่อทำงานแล้วทำงานกับผู้กำกับถ้าผู้กำกับบกพร่องไอ้2คนนี้ต้องบกพร่องด้วย เพราะทำตามคำสั่งจะยังไงก็ตาม รองผู้กำกับสืบสวนรองผู้กำกับปราบปรามทั้ง3อำเภอ6คน ต้องโดนย้ายเช่นกัน จะผิดไม่ผิดไม่สำคัญเพราะว่าบกพร่อง ต่อหน้าที่ นอกจากนั้นแล้ว ผู้การจังหวัดตาก ก็คือพื้นที่ของแม่สอดแม่ละมาดและก็พบพระ ผู้การจังหวัดตาก ท่านจะนั่งกระดิกเท้ามีความสุขด้วยไงต้องย้ายท่านด้วย เพราะท่านคุมพวกนี้โดยตรง และในจังหวัดในกองบัญชาการภูธรภาค ก็จะมีผู้การสืบ ภูธรภาคมีอำนาจสืบสวน สอบสวนทุกหน่วยงานในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ผู้การสืบของภาคก็ต้องโดนด้วย ที่สำคัญ รองผู้บัญชาการภาค ซึ่งเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องการสืบสวน ปราบปราม ต้องโดนด้วย เอาละ ผู้บัญชาการภูธรภาค 6เป็นคนของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นลูกชายของอดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกพรศักดิ์ดุรงควิบูลย์ จะเห็นแก่หน้าพ่อไม่เป็นไร แต่ต้องมีหนังสือออกไปตำหนิตีเตียน ให้ชัดเจน ว่านี่คือการคาดโทษ นี่นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต้องสร้างก่อกำบังตัวท่านอย่างนี้ ให้ตำรวจดีๆเขาเห็นว่าท่านเอาจริง แล้วให้ตำรวจสีเทาเนี่ยมันกลัว แล้วท่านต้องส่งพูดกับผู้บัญชาการตม.ว่าไอ้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นระดับรองผู้บัญชาการที่มีประวัติเอี่ยวกับจีนเทา จัดการให้เสร็จเรียบร้อย ท่านคงไม่ทราบว่า อดีตตำรวจคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เป็นผู้การขึ้นมาแล้ว ผมไม่บอกแล้วกันอยู่ที่ไหน ไอ้ตำรวจบ้านี่มีเงินเป็นหมื่นล้าน มีบ่อนตัวเองอยู่ในเมียวดี แล้วก็ยังคอยสนับสนุนส่งเสริมไอ้ตำรวจคนนี้นะเป็นคนที่วางสายเคเบิล เดินไฟ อินเทอร์เน็ต ลอดแม่น้ำเมยเข้าไปยังเมียวดี ปากไอ้ตำรวจคนนี้บอกไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วแม่งเกี่ยวข้องอยู่เต็มตัวเพราะว่าแหล่งสายสืบของผม รายการคุยทุกเรื่องกับสนธิก็มีสายสืบของคุยทุกเรื่องสนธิ เป็นนักข่าวนี่แหละ จะไปลงไปให้ไปดูตรงนี้นี่หน่อยไปคุยกับชาวบ้านหน่อย ไปคุยกับอดีตตำรวจที่เคยอยู่ที่นั่น เขามีความเห็นว่ายังไง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับผมเตือนท่านแล้วนะ ไอ้ตำรวจเลวๆอย่างเงี้ย ชีวิตแม่งทั้งชีวิตไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่แม่สอดมาตลอด ร่ำรวยชิบหายเลย มีบ้านยังกับวัง มีสนามกอล์ฟอยู่ในบ้านอีก ตำรวจอะไรกันท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แม่งร่ำรวยขนาดนี้ ไปเช็คประวัติได้เลยสมัยก่อนมันเป็นใครมาจากไหน นี่ไง ถ้าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะทำต้องทำแบบสุดซอย ท่านอย่าไปทำแบบเกรงใจ อย่าลืมนะครับคำโบราณเขาบอกเอ็นดูเขาแล้วเอ็นเราจะขาด อย่านะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อย่าทำตัวในที่สุดแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้กิตติรัตน์มาเป็นแพะได้แล้ว เพื่ออะไรอ่ะ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับผมจะเตือนอย่างหนึ่ง หลิวจงอี้เนี่ยเขามีสายเขาอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว ไม่งั้นจะมีเอาข้อมูลนี้มาให้เราได้ไง แล้วในสถานทูตจีนในประเทศไทย อย่าลืมว่าก็มีคนติดตามเรื่องนี้มา แหล่งข่าวพวกนี้ เขาจะส่งต่อกลับประเทศจีน ว่าตำรวจไทยหน่อมแนม ไม่ทำจริง ทำเหมือนกันแต่ไม่สุดซอยเหมือนอย่างที่จีนขอร้องมา แล้วถ้าหวังอี้เกิดเผอิญไปเจอรัฐมนตรีต่างประเทศหรือไปเจอใครก็ตามที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง เขาบอกว่าผมมีข้อมูลมาแล้วว่าตำรวจไทยทำไม่สุดซอย อุ๊งอิ๊งแพทองธารซึ่งกำลังจะต้องการเอาใจสีจิ้นผิง ก็ต้องหาแพะแล้วใช่ไหม ใครเล่าจะเป็นแพะได้ดีเท่ากับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านตายครับ สนธิลิ้มทองกุลได้เตือนท่านแล้วนะ อย่าลืมนะครับ ผมได้เตือนท่านแล้ว วิธีเดียวที่ท่านปกป้องตัวท่านเองได้คือการทำงานจริง ทำงานสุดซอยไม่เห็นแก่หน้าพี่หรือน้องในวงการตำรวจด้วยกัน